โชคดีที่ได้ฟัง ไม่มีเวลาสวดมนต์ เพียงแค่ให้ว่า 2 คำสั้นๆนี้ ก็ได้บุญใหญ่ ทำได้ด้วยตัวเอง ทุกเวลา ทุกอิริยาบถ นี้คือบุญสำคัญที่ยิ่งใหญ่ของชีวิต 2 คำสั้นๆ เป็นบุญใหญ่ที่สำคัญของชีวิต จากเรื่องธรรมะอัศจรรย์ ตามรอยสมเด็จโต พรหมรังสี ตอบปัญหาธรรม หัวข้อการสวดมนต์ ซึ่งเป็นการตอบปัญหาธรรม เรื่องของการไม่มีเวลาสวดมนต์ ไม่มีเวลาภาวนา ไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม แล้วอย่างนี้เราจะได้อานิสงส์ผลบุญอย่างไร ควรทำแบบไหน หรือมีวิธีแก้ไขอย่างไร ติดตามรับชมรับฟังกันดูนะคะ ดังเรื่องราวที่หลวงปู่ท่านได้เมตตาตอบปัญหาธรรม โดยมีลูกศิษย์คนหนึ่งถามหลวงปู่ ลูกศิษย์ถามหลวงปู่ว่า หนูพยายามที่จะสวดมนต์ แล้วปัญหามันเกิดตรงที่ว่า สามีเขาไม่เข้าใจ บางครั้งเขาบอกว่า ทำไมเธอต้องสวดมนต์ นานเป็นชั่วโมง แล้วเมื่อไรเธอจะมีเวลาให้ฉัน แล้วบางทีพอหนูสวดมนต์เสร็จแล้ว หนูก็มีความรู้สึกว่า ศีลหนูบริสุทธิ์แล้ว หนูก็อยากจะเข้านอนเลยเจ้าค่ะ แต่สามีเขาก็ถามว่า แล้วเวลาที่เธอจะมีให้กับฉันล่ะ บางครั้งหนูปฏิเสธไม่ได้ค่ะ แบบนี้ศีลหนูจะขาดไหมเจ้าค่ะ หลวงปู่ท่านก็ได้เมตตาตอบว่า สวดมนต์108 บท โยมสวดย่อๆก็ได้ เพราะว่าสวดมนต์108 บท โยมจะสวดจบเล่ม แล้วมันก็จะมารวมอยู่ที่พุทโธนี่แหละนั่นเอง เพราะพุทโธก็คือผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน แต่ถ้าโยมมีเวลาก็ให้สวดมนต์ จะเป็นทานบารมีให้กับเทวดารักษาในบ้านนั้น ในอากาศนั้น พุทโธ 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 ทำไมต้องพุทโธ หลวงปู่เสา กันตสีโล ท่านสอนภาวนาพุทโธ ท่านอธิบายดังนี้ค่ะ หลวงพ่อพุทธานิโยเคยถามท่านว่า ทำไมต้องภาวนาพุทโธ หลวงปู่เสาท่านก็อธิบายให้ฟังว่า ภาวนาพุทโธนั้น เพราะพุทโธเป็นกริยาของใจ ถ้าเราเขียนเป็นตัวหนังสือ เราจะเขียน พอพาน สระอุ ทอทหาร สะกดโอ ตัวทอทง อ่านว่าพุทโธ อันนี้เป็นเพียงคำพูด เป็นชื่อของคุณธรรมชนิดหนึ่ง ซึ่งเมื่อจิตภาวนาพุทโธแล้ว มันสงบวูบลงไป นิ่ง สว่าง รู้ ตื่น เบิกบาน พอหลังจากคำว่าพุทโธ หายไปแล้ว ทำไมจึงหายไป เพราะจิตมันถึงพุทโธแล้ว จิตกลายเป็นพุทธะ ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน เป็นคุณธรรมที่ทำจิตให้เป็นพุทธะ เกิดขึ้นในจิตของผู้ภาวนา หลังจากนั้น จิตของผู้ภาวนา จะหยุดนึกคำว่าพุทโธ แล้วก็ไปนิ่ง รู้ ตื่น เบิกบาน สว่างไสว กายเบา จิตเบา กายสงบ จิตสงบ ยังแถมมีปิติ มีความสุข ยังบอกไม่ถูก อันนี้มันเป็นพุทธะ พุทโธ โดยธรรมชาติ เกิดขึ้นที่จิตใจของเราผู้ภาวนาแล้ว นี่แหละของดี สองคำสั้นๆ ว่าพุทโธ คือยอดคำภาวนาที่พึงทำไว้สม่ำเสมอ หลวงปู่มั่น ยืนยัน อานุภาพพุทโธ ยิ่งใหญ่ ยกระดับจิตใจ พาไปเกิดบนสวรรค์ การภาวนาพุทโธ พร้อมกับการกำหนดลมหายใจ เป็นวิธีเจริญกรรมฐาน เพื่อสร้างบุญบารมี เกิดขึ้นภายในจิตใจ ได้ตลอดเวลา ได้ทุกสถานที่ ได้ทุกวันเวลา ได้ในทุกอิริยาบถ คือเมื่อหายใจเข้า ก็ภาวนาว่าพุทธ และเมื่อหายใจออก ก็ภาวนาว่าโธ ที่เป็นเช่นนี้ก็มาจากเหตุผล 5 ประการคือ ข้อ 1 เพราะสร้างศรัทธาให้หนักแน่น จะช่วยทำให้จิตใจสงบได้เร็วมากขึ้น ข้อ 2 เพราะเป็นคำภาวนาง่ายๆไม่อึดอัด ข้อ 3 เพราะเป็นตัวยึดที่สามารถยึดเหนี่ยวจิตใจให้อยู่กับที่ได้ง่าย เหมือนเด็กที่ได้ของเล่น ก็ยอมเพลิดเพลินอยู่กับของเล่นนั้น หรือเหมือนราวบันไดสำหรับเกาะ ตอนที่เรายังขึ้นบันไดไม่ชำนาญ ข้อ 4 เพราะอานาปานสติคือการกำหนดลมหายใจเข้าออก มีผลมาก มีอานิสงส์มาก สามารถใช้ได้ทั้งในขั้นสมถะและวิปัสสนา ยิ่งเมื่อนำเอาพุทโธเข้ามาภาวนาควบคู่กัน ก็ยิ่งทำให้พลังแห่งพุทธานุสติกับอานาปานสติ ที่ผนวกรวมกันก็ยิ่งทำให้จิตใจสงบได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อ 5 เพราะเมื่อภาวนาพุทโธไปได้สักระยะหนึ่ง คำว่าพุทโธที่ผู้ภาวนายึดเหนี่ยวเป็นอารมณ์จะค่อยๆหายไป จนกระทั่งเหลือแต่การกำหนดลมหายใจเป็นหลัก คล้ายๆกับว่าพุทโธเป็นเพียงสิ่งเบิกทาง ให้จิตทำงานได้ครองเท่านั้น เพราะความจริงการภาวนาพุทธเมื่อหายใจเข้า และภาวนาโธเมื่อหายใจออก ก็คืออานาปานสตินั่นเองค่ะ อานุภาพของบทภาวนาพุทโธ พุทโธเป็นบทภาวนาที่ภาวนาแล้วก่อให้เกิดอานุภาพต่างๆมากมาย ได้แก่เช่น ทำให้จิตใจสงบ เป็นสมาธิ และช่วยแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ อย่างน่าอัศจรรย์ได้นั่นเองค่ะ บางคนนอนทำสมาธิภาวนาจนกระทั่งหลับไปกับคำว่าพุทโธ หรือแม้แต่ในเวลาป่วยหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาใกล้ตาย และนักปฏิบัติกรรมฐานก็ไม่ทิ้งบทภาวนาพุทโธ เพราะเป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตใจยึดเหนี่ยวอารมณ์ที่เป็นกุศลไว้ได้อยู่ตลอดเวลา เพื่อให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจ จิตใจจะได้ผ่องใส จิตใจไม่เศร้าหมอง แม้จะตายก็ยอมไปสู่สุคติ เพราะเมื่อจิตใจไม่เศร้าหมอง แต่จิตใจผ่องใส แม้ตาย สุคติสวรรค์ก็ยอมเป็นอันหวังได้ อย่างแน่นอนค่ะ อานุภาพของพุทโธนั้น หลวงปู่มั่นท่านเล่าว่า มีพระภิกษุสงฆ์บวชใหม่รูปหนึ่ง มรณภาพโดยโรคท้องร่วง อย่างกระทันหัน ท่านภาวนาพุทโธ พุทโธ แม้ขณะมรณภาพ ก็ภาวนาพุทโธอยู่ หลวงปู่มั่นท่านตามดูจิตของพระภิกษุสงฆ์รูปนั้น จึงได้ทราบว่าไปเกิดบนสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ และหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็เล่าว่า ก่อนภาวนาให้นึกถึง พระพุทธเจ้าก่อน ถือเป็น พุทธานุสติ เวลาภาวนา จะใช้เวลาไหนบ้าง ก็ตามชอบใจ ถ้าเวลาอื่นไม่มี ก็เวลานอน อย่าลืม ถ้าศีรษะถึงหมอน ภาวนาพุทโธทันที นึกถึงภาพ พระพุทธรูป องค์ใดองค์หนึ่ง ที่เราชอบ คิดว่า องค์นี้คือ พระพุทธเจ้า แล้วเราก็ภาวนา นึกคำว่า พุทโธ หายใจเข้า นึกว่าพุท หายใจออก นึกว่าโธ สัก 2-3 ครั้งก็ได้ ตามความพอใจ มากก็ได้ น้อยก็ได้ แล้วก็หลับไป และเมื่อตื่นขึ้นมาใหม่ๆ ก็นึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้นอีก แล้วก็ภาวนาว่า พุทโธอีก ทำอย่างนี้ทุกวัน จนกระทั่งวันไหนถ้าเราไม่มีโอกาสจะทำ วันนั้นรำคาญ ต้องทำ เป็นอารมณ์ชิน อย่างนี้ถือว่า ทรงฌาน ในพุทธานุสติกรรมฐานแล้ว จำไว้นะโยม แม้ศีลมันจะขาด ศีลมันจะบกพร่องบาง แต่ถึงยังไงก็ตาม ตายแล้วต้องไปเกิดบนสวรรค์ ต้องไปสวรรค์แน่นอน นี้คือบุญสำคัญที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตเราเลย พุทโธแปลว่า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน เป็นกริยาของจิต มันใกล้กับความจริง แล้วทำไมเราจึงมาพร่ำบ่น พุทโธ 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 ในขณะที่จิตเราไม่เป็นเช่นนั้น ที่เราต้องมาบ่นว่า พุทโธ นั่นก็เพราะว่าเราต้องการจะพบพุทโธ ในขณะที่พุทโธยังไม่เกิดขึ้นกับจิตของเรานี้ เราก็ต้องท่อง พุทโธ พุทโธ เหมือนกับว่าเราต้องการจะพบเพื่อนคนใดคนหนึ่ง เปรียบเหมือนกับเมื่อเรามองไม่เห็นเขา หรือเขายังไม่มาหาเรา เราก็เรียกชื่อเขา ทีนี้เมื่อเขามาพบเราแล้ว เราได้พูดจาสนทนากันแล้ว ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเรียกชื่อเขาอีก ถ้าขืนเรียกซ้ำๆ เขาจะหาว่าเรา ร่ำไร ประเดี๋ยวเขาจะด่าเอา ทีนี้ในทำนองเดียวกัน ในเมื่อเรียก พุทโธ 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 เข้ามาในจิตของเรา เมื่อจิตของเราได้เกิดเป็นพุทโธเองแล้ว คือผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน จิตของเราก็หยุดเรียกเอง ทีนี้ถ้าหากว่าเรามีความรู้สึกอันหนึ่งแทรกขึ้นมา อ้าวควรจะนึกถึงพุทโธอีก พอเรานึกขึ้นมาอย่างนี้ สมาธิของเราจะถอนทันที แล้วกริยาที่จิตมันรู้ ตื่นเบิกบานจะหายไป เพราะสมาธิถอนนั่นเองค่ะ ครูบาอาจารย์ท่านจึงให้คำแนะนำว่า เมื่อเราภาวนาพุทโธไป จิตสงบบูบลงนิ่ง สว่าง รู้ ตื่น เบิกบาน แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ท่านก็ให้ประคองจิตให้อยู่ในสภาพปกติ สภาวะปกติอยู่อย่างนั้น เมื่อเราประคองจิตให้อยู่ในสภาวะอย่างนั้นได้ตลอดไป จิตของเราก็จะค่อยๆ สงบ สะอาด สว่าง ปิติ สุข ละเอียดลึกลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ สาธุ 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 ขอนอบน้อมก้มกราบ พระคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ กราบ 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 และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ